เฮ้ยป๊อก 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 โอ้ยสะดุ้งเลยเอาหลุด เห็นว่าเนี่ยก็ เฮ้ย ดีนะครับ สูบไซส์นี้
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
โอ้ แข็งแรงดีนะ
Watching numbers grow is what I call sightseeing.
ได้ไม่บอบช้ำมาก
In the front row, run it up when they hype me.
บ๊ายบาย
The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see.
ไฟฉีกเลือด
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain,
ไหล บ๊ายบายตัวเป็นโลแล้วค่อยมาเจอกันนะครับ 2-3 โล
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making.
วันนี้ก็มาที่ อ่างเก็บเอ้ยไม่ใช่อ่างดิ เขื่อนแควน้อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานมากเลย มาครั้งล่าสุดก็เมื่อฝนที่แล้ว กะว่าจะมาตามหาคอกนะครับแต่ไม่เจอ เจอแต่คนหว่านแหคอกนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่ามัน น้ำน่าจะเริ่มลงครับ น่าจะเจอกระสูบบ้างนะแต่ชะโดนี่ไม่คาดหวังนะครับ จะมีตัวไหมนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ขอหาแต้มก่อนแล้วกัน ถ่ายไปแล้วหนึ่ง ไม่ป๊อกเล็กก็กระสูบเล็กแม่กัดเบามาก มีตัวนะครับ <laughs> แต่ไม่ตูม โดนอีกแล้วครับอยู่ด้วยดอกนี้ โอ้โห ป๊อกเล็ก มีป๊อกให้เห็นก็ชื่นใจนะครับ เดี๋ยวจะปลดเลยไม่เอาขึ้นเรือแล้ว โตแล้วค่อยเจอกันนะลูก เห็นแล้วเนี่ยก็ ไอ้โตแล้วมาเจอกันนะ เติมพลังขนมปัง แน่นอน แบบนี้แน่นอน ท้องแตกอีกแล้ว เฮ้ยป๊อก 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 เขาไปสะดุ้งเลยเอาหลุด ไอ้ป๊อก หยุดเจียจะมาขับไกล ป๊อกกัดเฉย ไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โห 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 พูดถึงก็มาเลย หุย กระสูบ สูบน้อย เจ้ามายังไงเนี่ย เต็มเงี้ยงอยู่นะ โอ้ยเจ็บแย่เลย ดีนะฮะ สูบไซส์นี้ โอ้แข็งแรงดีนะ ต้มครับ มาม่าไวๆ มาม่าร้อนๆครับพี่น้อง สูบน้อยอีกแล้วมั้งเนี่ยหรือว่าไอ้ป๊อก น้องป๊อก เยอะจริงๆครับป๊อกปีนี้ ไม่เอาขึ้นเรือเขื่อนแควน้อยนี่ขอปล่อยทุกตัวเลยนะ ไอ้ป๊อกอีกแล้ว โอ้ยกระสูบน้อย สูบน้อย เดี๋ยวจะปล่อยไปเลยครับ ได้ไม่บอบช้ำมาก บ๊ายบาย ป๊อกอีกแล้ว ไม่ได้มอง ป๊อกอีกแล้วครับ ขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยวันนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้น ถ่ายรูปสักแชะก่อน ถ่ายรูปคู่กับน้องป๊อกเลย โอ้โห ไม่เอาขึ้นเรือนะครับ บ๊ายบายตัวเป็นโลแล้วค่อยมาเจอกันนะครับ 2-3 โล โอ้โห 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 โดนเลยครับ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้บ๊ายบาย กลับแล้วครับ กัดพอดีครับ <laughs> ไอ้มีแต่ไอ้ป๊อก ไม่ได้เอากลับสักตัวปล่อยหมดนะครับ บรรยากาศ แดด ยังเจ็บอยู่เลย4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้ว5 โมงกว่าดิโอ้ <coughs> มาคนเดียวครับ คนเดียวก็เกี่ยวได้